สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามานับเลข หนึ่งถึงหนึ่งร้อยกันนะคะ พี่ kimlui อยากจะรู้จริงๆเลยว่า เด็กคนไหนนะ จะนับได้จนจบหนึ่งร้อยบ้าง ใครจะนับทันพี่ kimlui บ้างเอ่ย ไปนับเลขกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสองมีหนึ่งกับสอง สิบสามมีหนึ่งกับสาม สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ สิบห้ามีหนึ่งกับห้า สิบหกมีหนึ่งกับหก สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปดมีหนึ่งกับแปด สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบมีสองกับศูนย์ เด็กๆเก่งมากๆค่ะ เตรียมตัวนับเลขกันต่อเลย ยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่ง ยี่สิบสองมีสองกับสอง ยี่สิบสามมีสองกับสาม ยี่สิบสี่มีสองกับสี่ ยี่สิบห้ามีสองกับห้า ยี่สิบหกมีสองกับหก ยี่สิบเจ็ดมีสองกับเจ็ด ยี่สิบแปดมีสองกับแปด ยี่สิบเก้ามีสองกับเก้า สามสิบมีสามกับศูนย์ ถึงสามสิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะครบหนึ่งร้อยแล้ว ไปต่อกันค่ะ สามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่ง สามสิบสองมีสามกับสอง สามสิบสามมีสามกับสาม สามสิบสี่มีสามกับสี่ สามสิบห้ามีสามกับห้า สามสิบหกมีสามกับหก สามสิบเจ็ดมีสามกับเจ็ด สามสิบแปดมีสามกับแปด สามสิบเก้ามีสามกับเก้า สี่สิบมีสี่กับศูนย์เก่งมากๆค่ะไปต่อกันเลย สี่สิบเอ็ดมีสี่กับหนึ่ง สี่สิบสองมีสี่กับสอง สี่สิบสามมีสี่กับสาม สี่สิบสี่มีสี่กับสี่ สี่สิบห้ามีสี่กับห้า สี่สิบหกมีสี่กับหก สี่สิบเจ็ดมีสี่กับเจ็ด สี่สิบแปดมีสี่กับแปด สี่สิบเก้ามีสี่กับเก้า ห้าสิบมีห้ากับศูนย์ มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยไปอ่านต่อกับพี่ kimlui เลยค่ะ ห้าสิบเอ็ดมีห้ากับหนึ่ง ห้าสิบสองมีห้ากับสอง ห้าสิบสามมีห้ากับสาม ห้าสิบสี่มีห้ากับสี่ ห้าสิบห้ามีห้ากับห้า ห้าสิบหกมีห้ากับหก ห้าสิบเจ็ดมีห้ากับเจ็ด ห้าสิบแปดมีห้ากับแปด ห้าสิบเก้ามีห้ากับเก้า หกสิบมีหกกับศูนย์ เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆไปต่อกันค่ะ หกสิบเอ็ดมีหกกับหนึ่ง หกสิบสองมีหกกับสอง หกสิบสามมีหกกับสาม หกสิบสี่มีหกกับสี่ หกสิบห้ามีหกกับห้า หกสิบหกมีหกกับหก หกสิบเจ็ดมีหกกับเจ็ด หกสิบแปดมีหกกับแปด หกสิบเก้ามีหกกับเก้า เจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์ เฮ้ยจะถึงหนึ่งร้อยแล้วค่ะ เด็กๆสู้ไหมคะ สู้ไปกับพี่ kimlui ไปต่อกันเลยค่ะ เจ็ดสิบเอ็ดมีเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสอง เจ็ดสิบสามมีเจ็ดกับสาม เจ็ดสิบสี่มีเจ็ดกับสี่ เจ็ดสิบห้ามีเจ็ดกับห้า เจ็ดสิบหกมีเจ็ดกับหก เจ็ดสิบเจ็ดมีเจ็ดกับเจ็ด เจ็ดสิบแปดมีเจ็ดกับแปด เจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดกับเก้า แปดสิบมีแปดกับศูนย์เย้ แปดสิบแล้วค่ะอีกนิดเดียวสู้ไหมคะเด็กๆสู้นะคะเด็กๆไปกันค่ะ แปดสิบเอ็ดมีแปดกับหนึ่ง แปดสิบสองมีแปดกับสอง แปดสิบสามมีแปดกับสาม แปดสิบสี่มีแปดกับสี่ แปดสิบห้ามีแปดกับห้า แปดสิบหกมีแปดกับหก แปดสิบเจ็ดมีแปดกับเจ็ด แปดสิบแปดมีแปดกับแปด แปดสิบเก้ามีแปดกับเก้า เก้าสิบมีเก้ากับศูนย์เก่งมากๆยอดเยี่ยมไปเลยค่ะยอดเยี่ยมที่สุดเลย ไปกันต่อพร้อมสู้ เก้าสิบเอ็ดมีเก้ากับหนึ่ง เก้าสิบสองมีเก้ากับสอง เก้าสิบสามมีเก้ากับสาม เก้าสิบสี่มีเก้ากับสี่ เก้าสิบห้ามีเก้ากับห้า เก้าสิบหกมีเก้ากับหก เก้าสิบเจ็ดมีเก้ากับเจ็ด เก้าสิบแปดมีเก้ากับแปด เก้าสิบเก้ามีเก้ากับเก้า หนึ่งร้อยมีหนึ่งศูนย์ศูนย์ เด็กๆเก่งมากๆค่ะ พี่ kimlui ให้เด็กๆหนึ่งร้อยดาวไปเลย เอา winner ไปเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆ มีความพยายามและอดทน เอาที่หนึ่งไปเลยทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่ kimlui ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย